สวัสดีครับ เรามาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ Oh my gosh เพื่อนๆ มีใครได้เห็นบ้างหรือยังจ้าว่าลุคล่าสุดที่น้องลิซ่านั้น X เซลินกับคุณพ่อเฮดี้ซิลิมานพระเจ้าตอนนี้แตกแตนใน Twitter เป็นอย่างมากจ้าภาพล่าสุดดูตา smoky eye นั้น makeup ต่างๆ นั้นความดำขับขาวสลับขาวดำโอ้พระเจ้า พูดไปก็หวีดไปนั่นเองนะจ้าลุคนี้น้องลิซ่าของเรานั้น ผมปิดแค่นิดนึงโผล่ตามมาหน่อยนึง ความอินเตอร์พุ่งทะยานไปถึงอันดับจักรวาลไปแล้วมั้งเพื่อนๆตอนนี้ไม่ใช่แค่ระดับโลกแล้วนะจ๊ะถ้าสวยขนาดนี้แล้วก็เอาใจไปเลยสิจ๊ะรออะไรนั่นเองนะเพื่อนๆนะแล้วก็อีกภาพหนึ่งก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเช่นกันที่ใส่แว่นดำกับหมวก จะหล่อหรือจะสวยดีโอ๊ยทำใจไม่ถูกแต่เป็นคนที่ดูดีแล้วก็ cool กันมากๆเลยทีเดียวนั้นเพื่อนมาโคตรเท่เอาคำนี้ไปเลยจ้าเอาหัวใจไปเลยนั่นเองนะจ๊ะซึ่งแน่นอนคนที่ถ่ายรูปในรอบนี้จะเป็นใครไปไม่ได้และแถมเป็นสไตลิสต์ของน้องลิซ่าในครั้งนี้ทั้งหมดก็คือคุณพ่อเฮดี้สลีมานของเรานั่นเองนะจ๊ะเพื่อนๆโอ้โหคุณพ่อนี่ต้องบอกว่ามือฉมังมือปังมืออลังการนะเพื่อนๆทั้ง makeup ทั้งผมทั้งสไตล์ต่างๆการแต่งตัวที่แบบจับให้น้องลิซ่าแต่งกี่รอบกี่รอบก็ปังทุกรอบจริงๆนะคุณพ่อคือคู่นี้เนี่ยเขาอยู่ด้วยกันเขาเป็นแรงบันดาลใจซึ่งกันและกันน้องลิซ่าก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับพ่อเฮดิพ่อเฮดิก็เป็นแรงบันดาลใจให้น้องลิซ่าเขาเรียกว่าเป็น partner ที่จับมือกันดึงซิลีนขึ้นไปเป็นอันดับต้นๆของ LVMH ได้แบบชิลๆนั่นเองสบายๆหลักพันล้านหมื่นล้านหรอขอให้บอกจ้ะแค่ทำการดีดนิ้วก็ได้เงินมาแล้วนั่นเองนะจ๊ะเพื่อนๆนะและสานต่อความปังนะจ๊ะด้วยการที่เว่ยโปนะจ๊ะก็ไม่รอช้าที่จะอัปเดตรูปนี้ของน้องลิซ่าทันทีรวมกับรูปเซตก่อนหน้านี้ไปด้วยนั่นเองนะจ๊ะต้องบอกว่าเตรียมตัวเลยจากกำแพงเมืองจีนตอนนี้ไม่อยู่แล้วจ้ะเพราะน้องลิซ่าทำลายมันลงมาหมดแล้วนะจ๊ะเข้าตามตรอกออกตามประตูนี่แหละน้องลิซ่าถึงหรือจะแบนยังไงยังไงให้ได้อันดับหนึ่งหรือติดเทรนด์ของเว่ยปออยู่ตลอดเวลาตอนก็เริ่มติดเทรนด์กันขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะจ๊ะก็รอดูกันต่อไปว่าน้องลิซ่าจะทำลายกำแพงเมืองจีนอีกรอบกันหรือเปล่านะจ๊ะณตอนที่แอดทำเนี่ยก็ตอนนี้โอ้โหโพสต์ในเว็บปอเริ่มแตกแตนกันแล้ว1กลุ่มนั่นเองนะเพื่อนๆนะอ่ะแล้วก็มาปิดท้ายด้วยอะไรบางอย่างที่แบบว่าขอมาอัปเดตกันสักเล็กน้อยแล้วกันมันคันปากเพื่อนๆเห็นไม่ได้เลยก็ต้องเอามาฝากกันนะจ๊ะก็คือหุ้นของ YG Entertainment ซึ่งต้องบอกว่าหลังจากช่วงหยุดปีใหม่เป็นต้นมานะจ๊ะตอนนี้สัญญาเดี่ยวของ blackpink ต่างๆเนี่ยก็มีความชัดเจนขึ้นแล้วทำให้หุ้นของ YG ณปัจจุบันนะครับตกลงมา 6% กว่าเกือบ 7% กันไปแล้วทีเดียวนะจ๊ะโอ้โหต้องเรียกว่าร่วงเอาร่วงเอาไม่ว่าใครตอนนี้ก็หิ้ว YG ไม่อยู่นอกจาก blackpink แต่ blackpink ไม่อยู่แล้วนะจ๊ะอยู่แต่ชื่อในนามวงเท่านั้นก็อันนี้ก็รอดูกันต่อไปเช่นกันนะจ๊ะว่าเอ๊ะแล้ว YG จะทำยังไงต่อไปวางแผนยังไงนะวงน้องๆเนี่ยก็เพิ่งเดบิวต์ก็ให้กำลังใจกันไปนะจ๊ะแต่เหมือนว่าน้องๆยังเด็กมากจนเกินไปพ่ออย่างของเราเนี่ยก็เลยต้องออกมาอยู่ในช่องของ Baby Monster เลยนะอาจจะเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเห็นกันก่อนเพราะว่าวงก่อนๆนั้นในพี่ๆของเราเนี่ยเขาเดบิวต์ตอนที่เขาพร้อมมากๆหรือแบบมีความแข็งแกร่งทางด้านการ entertainment หรือว่าการดึงดูดสายตาได้มากที่สุดส่วนเพลงของแต่ละวงก็จึ้งมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่ารอบนี้ YG ก็ต้องทำงานหนักกันสักนิดนึงนะจ๊ะเพื่อทำการส่งให้น้องๆ Baby Monster ของเรานั้นหิ้วค่ายกันให้ได้นะจ๊ะก็อ่ะเป็นกำลังใจให้น้องๆชาวไทย2คนก็พอส่วนตัวของแอดนะส่วนค่ายก็แล้วแต่นะไม่รู้เหมือนกัน เพราะทำกับน้องลิซ่ามาเยอะนะจ๊ะก็ขอไม่เชียร์แล้วกันขอดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆแค่สมาชิกชาวไทย2คนเท่านั้นนะจ๊ะแหมชาวไทยกันไปอีกนะเพื่อนๆนะอ่ะก็เอาเป็นว่าปิดไปด้วยภาพแซ่บๆยั่วๆบดๆและโคตรเท่โคตร cool ของน้องลิซ่าของเราที่ถ่ายมาล่าสุดแล้วเตรียมเดินหน้าสร้างร่างทองตัวตนใหม่ๆที่ให้เราจะต้องนั่งลุ้นว่าจะเป็นงานแบบไหนกันอีกนะจ๊ะตอนนี้ก็กรี๊ดลุคนี้กันไปก่อนนะเพื่อนๆนะ Oh my gosh เตรียมติดแอดทั่วเมืองทั่วโลกกันอีกรอบเลยจ้าแต่สำหรับคลิปนี้แอดขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ